โอเคครับผมตอนนี้กลับมาในช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ในเกม Ranger นะครับกับ ไอ ดี ห้า นะหรือ ไอ ดี สายฟรี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ไอ ดี นะครับตอนนี้ ไอ ดี ผมก็ทำ พี ร้อยเสร็จไปแล้วทีมหนึ่งนะมีทางด้านของ ไอซินดี้ อ่าโคนี่นะครับแล้วก็บาวแล้วก็คาร่าแล้วก็ตัวคนอ่าเจสสิก้าเอเจนต์แดงนะซึ่งไอตัวนี้ผมจะไม่ใช้ใช้ในทีมนะ อีกทีมนึงผมก็จะไม่ทำนะครับผมจะทำเป็นทีมทีมหนึ่งอันนี้นะ นี่ ทีมหนึ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกทีมหนึ่งก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีกทีมหนึ่งผมจะใช้เป็นตัวตีป้อมนะครับเพราะว่า มันจะจบบ้านช้าเกินไปนะผมถ้าผมใช้ใช้แต่ทีม พี ร้อยนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าผมจะทำนะผมจะทำเคียวอิจิโร่นะให้มันทำให้เสร็จเลยนะครับว่าตอนนี้เคียวอิจิโร่ผมมีประมาณสามสิบตัวนะประมาณนั้นนะผมก็จะ ทำ พี ร้อยเป็นตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ ไอ ดี ใหม่เนาะ ก็ตอนนี้ก็พยายาม เดี๋ยวรอมัน น่าจะวันเสาร์นะครับผมก็เริ่มไปดันด่านนะเพราะว่าดันด่านวันเสาร์มันจะได้ของหลายอย่างนะครับทั้งเงินทั้งเวลนะฮะแล้วก็ได้สมบัติคูณสองเลยนะครับ ก็น่าจะเหมาะสำหรับการดันด่านเนาะผมก็เลยจะไปดันวันนั้นแทนนะ ตอนนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ แล้วก็ตัวของไทโยผมก็ยังเปิดไม่ได้นะใช้ตัวเปิดเท่าไหร่ก็ยังเปิดไม่ได้สักทีนะครับ ไม่รู้ทำไมนะ เกมทำไมโคโลโบรอบนี้มันออกยากแปลกๆผมไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า ไอ ดี หลักหรือ ไอ ดี อื่นผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะมันออกยากมากเลยนะครับตัวอื่นนี่ โคโลโบกันก่อนที่ผมได้เยอะมากนะ ไอ ดี หลักผมโคโลโบ อ่าด็อกเตอร์สโตนผมก็ได้อ่าตัวคู่เทพเลยนะ ส่วนตัวอันนี้ไม่ได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ บวกเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยว มาดูกัน ถ้าจำไม่ผิดโคอิจิโร่ผมมี เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่ง อ๋อเน็ตช้า ไวเอ้ยว่องไวธาตุน้ำเนาะ อ่ะห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบ อันนี้ สามสิบสามสิบสี่ สามสิบสี่สามสิบห้านะอ่ะสามสิบห้าตัวนะครับ มีสามสิบห้าตัวนะ ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่เดี๋ยวก็จะใกล้ได้แล้วนะครับ ก็ หลักๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ อ่ะ ตี พี พี แล้วกันอ๋อลืมลืมอัพอันนี้อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ ผมน่าจะใช้อันนี้อ่าได้อยู่นี่หว่า นี่ได้ละ เวลยี่สิบ อ่ะเหลืออีกสองวันนะ แล้วผมก็จะไปอัพอ่าผลิตเออไม่ใช่ผลิตดิ มันเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ ย่อยแร่นะมันเป็นเวลยี่สิบนะตอนนี้อันนี้ก็บวกสิบสี่นะครับก็ใกล้ได้แล้วนะอีกนิดนึงก็ ไอ้แล้วก็หอเนี่ยผมแทบไม่ได้แตะนะเพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ คือทำแต่ภารกิจนะ วันวันหนึ่งทำแค่นั้นแหละ แต่เดี๋ยวผมจะเริ่มมาดันด่านแล้ว ว่าขนนกเราก็ทำพีร้อยเสร็จแล้วนะทุกอย่างก็จะเริ่มง่ายแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยชนะบอสด่านนี้เป็นบอสไร้ธาตุเนาะก็เลยจะชนะง่ายนะด่านต้นๆนั่นแหละ ก็ไอดีก็ยังติดปัญหาเรื่องแร่ธาตุนะ ตัวละครมันแร่เยอะนะครับ ผมยังหารองเท้าไม่ค่อยได้นะ รองเท้ามีน้อยนะครับ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยก็เดี๋ยวก็มีเองแหละ ตอนนี้ก็ตัวยืนผมก็เป็นในตัวเชิดสิงโตนะเชิดมังกรนะ คือไม่มีตัวอื่นใช้ละ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวท้ายเกม เอ้ยเดี๋ยวพอกลางเกมก็หาตัวเปลี่ยนได้นะ ตอนนี้ต้นเกมก็มีอะไรก็ใช้ไปก่อนนะครับ มีมีอะไรก็ใช้ใช้ไป มันเริ่มต้น ไอดีผมเริ่มต้นค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ ตัวนี้นะไม่มีตัวยืนนะครับ อะไรก็น้อยนะ เกียร์ก็ไม่มีนะครับทำให้เราจะ delay หน่อยนะ delay start นะครับ แต่ถ้าช่วงกลางเกมเราก็จะเริ่มตามทันนะ ตามคนอื่นทันละ เพราะตอนนี้ มันก็เรามีอัปเกรดธาตุไฟนะ มันอาจจะทำให้เรา แบกเราได้นะครับ ชีองมันก็เก่งนะ ทำให้น่าจะแบกเราได้ช่วงกลางเกมนะ ส่วนช่วง late game นี่ ช่วง late game ก็คือช่วงที่ ทุกอย่างมันเริ่มลงตัวนะครับ ก็เริ่มเหลือแต่เก็บ ruby สุ่มตัวอย่างเดียวนะ นั่นคือช่วง late game นะครับ ตอนต้นเกมเราก็มีอะไรก็ใช้ก่อนนะ ผมก็มีอะไรก็ใช้ไปกันครับตอนนี้ เนี่ยขนาดตอนนี้ผมก็ใช้นะ เกียร์เนี่ยมีมีเกียร์เนี่ยสุ่มได้ แต่ไม่มีตัวใส่นะครับ อันนี้ก็ใส่ใส่ไป มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะครับ สิบบวกสิบห้าเนาะ อันนี้เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน อ่ะรวมอันนี้อีกก็เป็น สามสิบหกตัวนะ โอ้ยซ่อนเลนแมวสู้ไม่ได้ ไอทีมนี้ อ่าเขามีดาวินชีใส่โดนแน่นอนนะแมวด้วย ดาวินชีหลีกล่างมันเก่งนะครับ อันนี้ทีมแลนด์มาร์กเนาะแมวอะ ขีปนาวุธเขาโหดนะ อันนี้ก็ทีมแลนด์มาร์กนะครับ มีตัวบินนะแมวนะครับ ผมยังไม่ได้อัพเกรดอะไรเลยนะ ส่วนใหญ่ผมอัพ อัพแร่ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็อัพแร่สูงสุด อัพไปก่อน เดี๋ยวนะพวกเราพวกนี้มันก็จะตันเองนะ เล่นไปเรื่อยนะครับ อันนี้ทีมแลนด์มาร์กอีกแล้วนะ มีตัวบินอีกแล้วนะครับแมว อันนี้ก็ อันนี้ทีมป้ายเหลืองนะ แลนด์มาร์ก ไม่ใช่แลนด์มาร์กดิ ขี้เกียจเล่น อยากทีมที่ผมพอสู้สู้ไหวนะ มาโอ้โห มาทำอะไรดีนี่พี่ โกลเด้นบอย อ่า มีตัวบินนะ แลนด์มาร์กอีกแล้ว ไม่ไหวนะครับ ผมสู้ทีมแลนด์มาร์กไม่ค่อยได้นะ ถ้าเป็นแลนด์มาร์กแบบป้ายสูงนะครับ เป็นแลนด์มาร์กแบบตัวแบบจีจี้นี่ผมสู้ได้นะ อ่า ทีมนี้ ไม่น่าไหวนะ แต่อาจจะลองดูหน่อย แต่มันเขามีดาวินชีนะ เอาลองดูหน่อยแล้วกัน แพ้ไม่เป็นไรนะครับ มาตีสักตาหนึ่งนะ ก่อนจะไปทำอย่างอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มดันด่านนะ แต่รอวันนี้ก่อน ค่อยดันด่าน ถ้าไหวนี่ฮาเลยนะ ตัวผมแบบ กี้ๆจัดเลยนะตอนเนี้ย มันฆ่าไม่ตายนะตัวตัวน้องหัวขาวเนี่ย มันเก่งนะครับในเหรียญข้างล่างนะ ตัวมันยืนได้นะครับ ถ้าเหรียญข้างล่างนะ ถ้าเหรียญสูงนี่ก็จะยืนไม่ไหวแล้วครับ เพราะ damage มันเยอะนะ เกียร์เขาเริ่มอยู่ตัวกันแล้ว อ่ะยิงตายนะ ชิโอมันยิง รูเดียตายอยู่นะครับ อ่ะแพ้ละ โดนพัดอย่างงี้โดนตีป้อมเป็นสเปซป้อมก็แตกนะ อ่ะลองฝืนข้างในแล้วกัน ก็สู้ได้จริงนะ นี่มันมันยิงตายอยู่นะไอตัวรูเดียเนี่ยไอตัวเขาไม่ถือว่าสู้ไหวเนี่ย เฮ้ยสู้ไหวเฉย เกือบยอมแพ้ละอ่ะลองดูหน่อย โอเคไม่ไหวละ ดูดิ ตัวมันสู้ไม่ได้นะยอมแพ้ไป ยื้อไปก็ช้านะครับ อีกสักตาหน่อยแล้วกัน ไอ้ทีมแบบนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะ จบทันก่อนเขาตีป้อมแตกมาลองดู วิ่ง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  มันหัวร้อนมาแล้วเห็นไหมนะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อีกนิดเดียวอีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึงโอเคไม่ทันละเฮ้ย โอ้โห เกือบชนะ ถ้าเขาบินช้ากว่านี้นิดนึงนะ นี่ผมดูกิววอลรอบนี้ก่อน เข้ากิวผมได้นะครับ สามารถขอเข้ามาได้นะ อ่า อ่าป้อมแสงทีมผมไอดีอื่นน่าจะไหวนะไอดีนี้ไม่น่าไหวนะครับ เดี๋ยวรอตีป้อมเปิดป้อมแสงก่อน เดี๋ยวผมค่อยไป อ่าเอาไอดี หลักกับไอดีลองตีนะ เปิดให้ไอดีนี้เข้าไปตีป้อมข้างในนะ ส่วนใหญ่ป้อมข้างในมันจะมีแบบ ทีมที่ไม่ค่อยอันนี้นะ อุ้ยลิ้นนิสัยไอดีอื่น ป้อมข้างในเขาจะใส่ตัวที่ไม่ค่อยเก่งนะครับ ไว้นะ ส่วนป้อมหน้าเนี่ยเขาจะใส่ตัวเก่งไว้นะ ผมก็เลยจะรอเปิดให้ไอดีนี้เข้าไปข้างในนะ โอ้โห แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังฆ่าไม่ตาย เหลือเชื่อไอดีนี้ ไม่ตายจริงๆด้วยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย อ่าเน็ตหมุน ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหลือจะเชื่ออีกสักตาหนึ่ง อืม ไม่ตายนะ มันเป็นบอสท่าตามไม่แหละเชียวมันยิงไม่เข้านะครับ เรียบร้อย โอ้โห ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปมาอัปเดต ไอ ดี สั้นๆนะ ก็แผนต่อไปก็คือการดันด่านนะ เพราะตอนนี้ด่านผมไม่ได้ขยับเลยนะครับ เป็นด่าน เจ็ดสิบหก นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อาจจะเจ็ดสิบสามนะครับ ก็ผมจะดันด่านนะ หาทรัพยากรพวกตัวกาชาเนี่ยมาเปิดนะครับ แล้วก็ได้กบอีกหก น่าจะเกินหกตัวแล้วซ้ำอ่ะ ก็จะมาอัดอัดให้ชิอองนะครับ ก็คลิปหน้าน่าจะเป็นชิอองแม็กนะครับ ถ้าถ้าอะไรไม่พลาดผิดพลาดนะ ก็คลิปหน้าจะเป็นชิอองแม็กนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับอ๋อแล้วก็ใครจะเข้ากิลด์นะครับ สามารถ add เฟซมาได้นะ หน้า add เฟซก็เฟซก็ในคอมเมนต์นะครับ สามารถขอชื่อเฟซผมในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งเตะคนที่ไม่ค่อยเล่นออกนะครับ เอาให้หมดเลยนะ เนี่ยพวกนี้มันไม่ค่อยเล่นกันนะครับ คนข้างล่างนะ ล่างๆนี่ไม่ค่อยเล่นกัน ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ